นิทานเรื่องปลาหมอตายเพราะปาก ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ตำบลแห่งหนึ่ง มีชายชราคนหนึ่งชื่อทิดแจ้ เป็นผู้ที่มีฝีมือในการทำกระแช่ ได้ยอดเยี่ยมเป็นที่ติดอกติดใจของชาวบ้านละแวกนั้น แต่การทำกระแช่เป็นการทำผิดกฎหมายทางบ้านเมือง เจ้าหน้าที่บ้านเมืองและกำนันผู้ใหญ่ พยายามจ้องจับแกหลายครั้งหลายหน แล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไร พอที่จะบ่งชัดว่าทิดแจ้ทำกระแชขาย แต่ในหมู่บ้านรู้กันดีว่าทิดแจ้มีอาชีพอะไร เจ้าหน้าที่พยายามที่จับทิดแจ้มาหลายครั้งแล้ว แต่ทิดแจ้ก็ซ่อนของกลางได้อย่างมิดชิด ไม่เคยมีใครหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่คนใดค้นพบเลย ด้วยเหตุนี้ทิดแจ้จึงดำรงอยู่ด้วยความทำกระแช่ขายตลอดมา ไม่ว่าจะมีงานมีการที่ใด ไม่ว่าจะเป็นงานศพหรืองานเทศกาลต่างๆ มักมีกระแชของทิดแจ้เข้าไปร่วมงานเขาแทบทุกครั้ง อยู่มาวันหนึ่งเป็นวันศุกร์ ดิบงานบวชของนาคลูกชายกำนันในงานนี้ ปรากฏว่าไม่มีกระแชเลี้ยง เพราะกำนันไม่เล่นด้วย โดยถือว่าเป็นการผิดกฎหมาย มีแต่เหล้ารัฐบาลเลี้ยงตามปกติ ในงานนี้ทิดแจ้ก็มาช่วยงานกับเขาด้วยเหมือนกัน แกเที่ยวทักทายใครต่อใครให้วุ่นไปหมด แกเดินไปทางไหนก็มีคนทักทายและชวนดื่มอยู่ตลอดเวลา จนทิดแจ้เมาแป๋แทบจะครองสติไม่ได้ แกเดินโซซัดโซเซไปตามเรื่องปาก แล้วก็บรรเลงเพลงต่างๆตามแต่นึกได้ จนกระทั่งตกดึก แกจึงเดินกลับบ้านโดยมีพรรคพวกที่เป็นแฟนกระแช่ของแกตามไปเป็นพวน รุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันบวชนาคลูกชายกำนัน ทิดแจ้ก็มาช่วยแต่เช้า และก็เริ่มเมาแต่เช้าเหมือนกัน แต่ก็นับว่าแปลกมากทีเดียวที่ทิดแจ้แม้จะเมาแสนเมา แกก็ไม่เคยเอ่ยถึงที่ซ่อนกระแช่ของแกเลย ถึงใครจะไปเฝ้าอยู่ใกล้ๆบ้านแกก็ไม่มีใครทราบว่าแกซ่อนกระแจ้ไว้ที่ไหน เจ้าพนักงานเคยไปลอบซุ่มอยู่ที่บ้านแกตลอดคืน ก็ยังไม่ทราบว่าแกซ่อนไว้ที่ไหน ในวันนี้เอง ท่านกำนันก็จะแนะนำให้ทิดแจ้รู้จักกับหลานชายของแก ซึ่งเคยเพิ่งจะมารับ ซึ่งเพิ่งมาจากตัวจังหวัด ทิดแจ้รู้สึกว่าเจ้าหนุ่มคนนี้ชะตาช่างถูกนิสัยกับแกจริงๆ แกคุยอะไรไม่เคยขัดคอเลย แถมยังยกยอทุกครั้งไป ครั้งหนึ่งชายหนุ่มถามแกว่า เขาลือกันว่าลุงทำกระแชได้เก่งมากจริงไหมลุง ไม่ใช่ข่าวลือหรอกพ่อหนุ่ม ฉันมือหนึ่งแท้ๆนี่แหละ ทิดแจ้พูดด้วยเสียงของคนลิ้นไก่เริ่มจะสั้นเพราะความเมา ฉันอยากจะถามอะไรลุงสักอย่างหนึ่งได้ไหมลุง ชายหนุ่มพูดต่อไป ได้สิหลานชาย จะถามอะไรหลายๆอย่างก็พอได้นะ ฉันคุยถูกคอกับแกเหลือเกิน ลุงทำกระแช่อย่างนี้ไม่กลัวตำรวจจับหรือ กลัวทำไมตำรวจลุงทำมาตั้งนานแล้ว ใครๆก็จับไม่ได้ ลุงไม่มีของกลางให้เขาจับ เขาก็จับไม่ได้ ลุงนี้เก่งมาก ที่ซ่อนของกลางได้มิดชิดดีจนที่เจ้าหน้าที่ค้นไม่พบ เออ ไอหลานชาย การหากินอย่างนี้มันจะต้องมีไหวพริบ อย่าเซ่อเซ่อซ่าก็ติดตารางแน่ๆเลย ฉันเห็นด้วยกับลุง และชักจะเห็นจริงๆว่าลุงเก่งจริง ฉันเคยได้ยินแต่ข่าวลือ ทีแรกก็ไม่เชื่อคิดว่าชาวบ้านโม้กันเล่นๆ ไอ้หลานชายเอ้ย เรื่องแบบนี้เชื่อใครง่ายๆไม่ได้ มันจะต้องดูด้วยตาถึงจะรู้ข้อเท็จจริง แหม ลุงพูดมีปรัชญาเสียด้วย ชายหนุ่มหยอดเข้าไปอีก ลุงแจ้อมยิ้มตลอดเวลาที่ถูกชม ซึ่งซึ่งหน้า แล้วก็แกก็พูดอ๋อแอด้วยฤทธิ์สุรา ไอ้หลานชายเอ็งพูดถูกใจลุงมาก อย่างนี้ลุงรักแกตายเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวบวชนาคเสร็จแล้วเอ็งไปกับลุง ลองดื่มกระแชของลุงสักหน่อยเถอะวะ ดูทีหรือว่ารสเหมือนที่เขาเลื่องลือกันไหม จะดีหรือลุง เดี๋ยวตำรวจรู้เข้าก็จะเดือดร้อนนะลุงนะ ชายหนุ่มพูดแล้วก็ยิ้มด้วยความดีใจ โธ่เรื่องเล็กน้อยหลานชาย ใครจะมารู้ รู้แต่เอ็งกับข้าสองคนเท่านั้นแหละจริงไหมไอ้หนุ่ม จริงจ้ะลุง ชายหนุ่มรีบสนับสนุนทันที แล้วก็ชวนลุงแจ้คุยถึงเรื่องอะไรต่ออะไรอีกมากมาย ลุงแจ้ก็คุยโวอวดไปตามประสาแก หลังจากบวชนาคเสร็จแล้ว ลุงแจ้ก็พาชายหนุ่มไปที่บ้านของแก ขณะนั้นชาวบ้านแถวนั้นก็เดินตามแกไปด้วย แกก็ไม่ยอมไล่พวกนั้นกลับหมด แล้วแกก็พาชายหนุ่มลัดเลาะตรงไปยังบ้านของแก เมื่อไปถึงก็จัดแจงเชื้อเชิญให้ชายหนุ่มไปนั่งในบ้าน แล้วแกก็หายเข้าไปในบ้านสักครู่และกลับมาด้วยกระบอกใส่กระแช แล้วยื่นให้ชายหนุ่มด้วยความเต็มใจและกล่าวว่า เอ้า ลองชิมดูหน่อยสิพ่อหลานชาย ชายหนุ่มรับกระบอกมาดื่มแล้วพูดว่าแหมรสดีจังลุง แล้วกล่าวเสริมว่าในย่านนี้เห็นจะไม่มีใครเกินลุงเป็นแน่ ลุงแจยิ้มแก้มแทบจะปริที่ชายหนุ่มพูดแทงใจดำ แล้วพูดต่อไปว่า เดี๋ยวลุงจะพาเอ็งไปดูที่เก็บกระแชของลุง แต่เอ็งอย่าไปบอกใครนะ ข้าติดตารางเมื่อแก่แน่ เชื่อฉันเถอะลุง ฉันสัญญาว่าจะไม่บอกใครเลย ชายหนุ่มรับคำอย่างแข็งขัน ลุงแจ้ลุกขึ้นพร้อมกับชวนชายหนุ่มเข้าไปข้างในในบ้าน ด้วยเพราะว่าพาชายหนุ่มไปที่เก็บกระแช ชายหนุ่มตกตะลึงไม่คิดว่าลุงแจจะพาไปที่เก็บกระแชในกระบอกไม้ไผ่ที่แกใช้ทำขื่อบ้านของแกนั่นเอง ชายหนุ่มกล่าวชมเชยแม่ลุงนี่เก่งจริงๆ เข้าใจซ่อนเสียด้วย ตำรวจหมดปัญญาเลย ลุงแจ้ยิ้มอย่างภาคภูมิและพูดว่า เรื่องพักนี้แถบนี้เขายกให้ลุงทั้งนั้น ถ้าไม่แน่จริงลุงไม่ยอมอยู่จนแก่หรอกวะ ว่าแล้วแกก็หัวเราะด้วยความชอบใจ ชายหนุ่มคุยกับแกอีกสักพักก็ลากลับ ก่อนจะกลับลุงแจ้ได้กำชับกับชายหนุ่มอีกครั้งว่า ห้ามไม่ให้ไปบอกใครนะชายหนุ่มรับปากอย่างแข็งขัน รุ่งเช้าก่อนที่ลุงแจ้จะตื่นนอน เจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบร้อยโทพลตำรวจ2คน และกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาพร้อมกันที่บ้านลุงแจ้ พอลุงแจ้เห็นหน้านายร้อยตำรวจโทถนัดตา ถึงกับสะดุ้งร้องครางออกมาอย่างละห้อยว่า ตายละกู ปลาหมอตายเพราะปากแท้ๆ นายร้อยตำรวจโทผู้นั้นก็คือชายหนุ่มที่มาขอกินกระแชด้วยกัน เมื่อเย็นวานนั้นเอง เขาตรงไปเชิญลุงแจ้ไปโรงพัก พร้อมกับกระแชของกลาง ลุงแจ้เดินคอตกพูดอะไรไม่ออกเลยสักคำ